สวัสดีพี่น้องคนฟัง สวัสดีพี่น้องคนฟังอันที่เปิ้นนั่งเปิ้นนอนฟังอยู่วันนี้จะอู้เรื่องคนอวดลัก จะควักตัวอย่างฮือฟังเอาม่วนถ้าบ่สมเปิงควร ก็ขอสุมา มันมีแต่นาเรื่องที่ผมจะเล่าบ่ว่าตัวเก่า ก็ว่าไผ่ๆเรื่องจะเป็นจะได้คอยฟังเตอะนอ
อีอีอี เอหมูสองตัวนี้ของใครใครเป็นเจ้าของถ้ามีความปีสงจะขายว่าจะซื้อ ของผมครับเท่าแกจะฮื้อตัวตะไหน เอหมูนี่มันก็ตัวใหม่ใหญ่มีแต่มังเมื่อแรงมันมีนิดเดียว ว่าให้ตัวละสองพันหรือขายไหม โอ้จะไปตื้อกันเสื้อละไปกาเท่าแกหมูเลี้ยงมาแบบใจวันนี้วันวา เอาอย่างงี้ก็เลี้ยวกังพุกกังง่ายๆสองตัวว่าให้สี่พังหรือพอใจไหม เอออย่างนี้ยังแควนกะเฮ้อจะไปตื้อกันเสื้อน้ำไปตัวสองปันเอ้าสองตัวสี่ปันโอเค
อู้ฟังเอามวนบ่ได้ อู้ฟังเอามวนบ่ได้บ่ได้ว่างูไผ่อ้ายขวัญใจเขียนล่อ จะเอาคอนเนอร์ต้องบ่ใจตัวผมอ้ายขวัญใจขี้ลมเปิ้นบอกคือผมจมต่ออ้ายคำจอลอยังบาเต้าคนนี้ชื่อยาแก้วอวดดี มันมีหันอย่างเป็นคนปากจ้า เป็นคนปากเป็น ยาแก้วอูเอ็นไผ่ไผ่ก็กาย
สวัสดีเจ้าที่นี่สำนักงานทนายความแม่นกับเจ้า
แม่นละครับมีอย่างให้ผมฮับใจครับ
โอ้ข้าเจ้ามีเรื่องปรึกษาสมมติว่าหมาเนี่ยไปคบเป็ดของเจ้าบ้านเนี่ยเขาจะเอาเรื่องเอาราวเปิ้นได้กับเจ้า
ได้ก็ครับถ้าหากว่าหมาตัวนั้นมีเจ้าของนะครับ
มีเจ้ามันมีเจ้าของ มายังอ้านกระจายไม่เหียดีๆ
จ่ายค่าอย่างครับ
โหก็มาทนายนะกะคบเป็ดข้าเจ้าจ่ายมาสองร้อยเจ้า
โอ้เป็นว่าหมาผมอ่ะจ่ายก็จ่ายสองร้อยก็สองร้อย
อุ้ยขอบคุณเจ้าข้าเจ้าขอลวดลานะเจ้า
โอ้เดี๋ยวก่อนป้าป้าจะปิกมาได้เต้นนะครับ
อย่างหมอ นี่อย่างอ่ะ
เพราะว่าป้ายังไม่ได้จ่ายค่าปรึกษาทนายเต้นหรอกครับ
ตาใดเจ้า
สองพัน
ว้าย
ไม้สูงแต่บะแปลมบน ไม้สูงแต่บะแปลมบน คนสูงกว่าคน ยังมีหือหันอยู่ คนกี้อู้ไผ่บอกใครเชื่อถือ หน้ามือหลังมือปิ้นเข้าปิ้นออกแต่เรื่องที่จะบอกเป็นเพราะอันยัง เพราะความขี้กั้งกะว่าโกตัวเก่า ได้มาเผาบ้านของตัวเองเขาก็มาเป็นเงงนี่มันอะไรกันนี่
หืม หืมกินก็กินเฮือนกู นอนก็นอนเฮือนกูกันก็บ่จ่วยกูเนี่ยกูทำหืมเผาเผาหืมมันตายที่เสี่ยงเสี่ยงตายบ่ปอเมื่อคืนบันลับบันนอนกินเลือดกินย่างกูหืม
ไผป้าไผ
เฮือดกับยุง
โหแล้วไปยี่อย่างในเฮือนอ่ะไฟลุกโยงๆเหรอ
เผาเผาให้มันจนเสี่ยงเสี่ยงหือเอาจนมามีเฮือนอยู่กะหมอ
อุ้ย เออนั
หืมหืม
่นเตอะโคตรเฮือนกับยุงเผาบ้านตัวเก่าไผกันแน่บ่มีเฮือนอยู่ป้าเอ้า
ฟังแล้วเป็นจะได้พ่องกา ฟังแล้วเป็นจะได้พ่องกาเรื่องที่เล่ามาหน้าไข้หัวพ่องกออายคนรูปหล่อกับสาวคนสวยถ้าสู่เจ้าหันตัวช่วยซื้อเทปอายพ่อง จะเอาไปซื้อทองไปมันสาวสาวเพราะวัดยังเป็นบ่าวบ่มีเมียเถื่อไอเป็นบ่าวเจือหูการจ้าดีถ้าว่าการปืนมีอายถึงลบก่อน
ว่างๆไปเอวบ้านอีป้อแน่น้อยลูกอีป้อเปิ้นเลอะ
ลูกสาวครับพ่อ
ใช่เหรอลูกซองอย่า <laughs>